อี พี หนึ่งพันแปดร้อยสาม คำพิพากษาศาลฎีกาที่ หนึ่งสี่แปดหนึ่งศูนย์ ทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นางสาววันธนี โจทก์ บริษัท เค พี เอ็ม จำเลย โจทก์ฟ้องขอให้บังคับจำเลย จ่ายค่าเสียหายเป็นเงิน หนึ่งล้านหกแสนหนึ่งหมื่น บาท พร้อมดอกเบี้ยอัตราร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปี นับแต่วันฟ้องจนกว่าจะชำระเสร็จแก่โจทก์ จำเลยให้การว่า จำเลยเลิกจ้างโจทก์เพราะ ภาวะเศรษฐกิจถดถอย จำเป็นต้องปรับปรุงโครงสร้างหน่วยงาน เพื่อลดต้นทุนและให้บริษัทอยู่รอด โจทก์แสดงเจตนายอมรับข้อเสนอของจำเลย และได้รับเงินค่าชดเชย ค่าบอกกล่าวล่วงหน้าและ วันหยุดวันลาไปครบถ้วนตามกฎหมาย จึงถือว่าโจทก์แสดงเจตนาเลิกสัญญาจ้างแรงงาน ด้วยความสมัครใจ โจทก์ไม่มีอำนาจฟ้อง เรียกค่าเสียหาย ศาลแรงงานกลางพิพากษาให้จำเลยชำระเงิน หกแสน บาทแก่โจทก์ พร้อมดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปี นับแต่วันฟ้อง วงเล็บ ฟ้องวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เป็นต้นไป จนกว่าจะชำระเสร็จ จำเลยอุทธรณ์ ต่อศาลฎีกา ศาลฎีกาแผนกคดีแรงงานวินิจฉัยว่า ข้อเท็จจริงที่ศาลแรงงานกลางรับฟังเป็นยุติว่า โจทก์โอนมาเป็นลูกจ้างของจำเลยในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก โดยนับอายุงานต่อเนื่องมาจากการทำงานกับบริษัท เค พี เอ็ม จี พี มาร์ควิทสุธีจำกัด ตั้งแต่วันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด และบริษัท เค พี เอ็ม จี Audit ประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ตามลำดับ รวมอายุการทำงานทั้งสิ้น สิบห้า ปี โจทก์ทำงานเป็นผู้ตรวจสอบบัญชี ตำแหน่งสุดท้ายเป็นผู้จัดการแผนกวางแผนทรัพยากร อัตราค่าจ้างเดือนละ แปดหมื่นห้าร้อย บาท จำเลย มีนโยบายและดำเนินการชักจูง นักศึกษาสาขาบัญชีที่ใกล้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยต่างๆให้มาทำงานกับจำเลยหลังสำเร็จการศึกษา ในอัตราค่าจ้างเดือนละ สองหมื่น บาท ในขณะที่จำเลยอ้างภาวะเศรษฐกิจถดถอย จำเป็นต้องปรับปรุงโครงสร้างหน่วยงาน เพื่อลดต้นทุนให้บริษัทจำเลยอยู่รอด โดยวิธี เลือกปลดลูกจ้างประมาณ เจ็ดสิบ คนรวมทั้งโจทก์ เมื่อวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จำเลยทำหนังสือ ขอรับข้อเสนอให้ลูกจ้าง ที่ถูกเลือกปลดออก ลงลายมือชื่อยินยอมเลิกสัญญาจ้าง และยอมรับค่าชดเชย ค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า และค่าจ้างสำหรับวันหยุดพักผ่อนประจำปี ที่ยังไม่ได้ใช้สิทธิ์หยุดตามกฎหมาย โดยไม่ติดใจเรียกร้องและฟ้องร้อง หรือเรียกค่าตอบแทนอื่นใด จากจำเลยอีก ครั้งแรกโจทก์ลงลายมือชื่อในหนังสือขอรับข้อเสนอไปแล้ว ต่อมาโจทก์คิดทบทวนใหม่ จึงตาม ไปขีดฆ่าลายมือชื่อของตนออก และวันรุ่งขึ้น โจทก์ส่งมอบทรัพย์สินของบริษัทคืนจำเลยไม่ได้ทำงานกับจำเลยอีก จำเลยติดต่อให้โจทก์ลงลายมือชื่อ ในหนังสือขอรับข้อเสนออีกแต่โจทก์ไม่ยินยอม จำเลยจึงมีหนังสือ ส่งถึงโจทก์ทางไปรษณีย์ตอบรับ แจ้งการเลิกจ้าง โจทก์ระบุเหตุเลิกจ้างว่า เนื่องจากปรับ โครงสร้างขององค์กร ในด้านผลประกอบกิจการของจำเลย ปรากฏว่า มีกำไรมาโดยตลอดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จำเลยมีกำไร หกสิบสองล้าน ห้าแสนสี่หมื่นบาท ลดลงจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เพียง สามล้านบาท ซึ่งจำเลยอ้างว่าผลกำไรเกิดจากการที่จำเลย ลดค่าใช้จ่ายโดยปลดลูกจ้างออก เพื่อปรับโครงสร้างเพื่อปรับปรุงโครงสร้างให้เหมาะสม ขณะเดียวกัน จำเลยจ้างพนักงานด้านบัญชีใหม่ประมาณ สองร้อย คน และยังคงประชาสัมพันธ์รับพนักงานใหม่ทางอินเทอร์เน็ตอยู่ และวินิจฉัยว่า จำเลยเลิกจ้างโจทก์ในขณะที่ผลประกอบการมีกำไร ย่อมเป็นการเลิกจ้าง ที่ยังไม่มีเหตุอันควร จึงถือเป็นการเลิกจ้าง ที่ไม่เป็นธรรม มีปัญหาต้องวินิจฉัยตามอุทธรณ์ของจำเลยประการแรกว่า หนังสือขอรับข้อเสนอที่โจทก์ลงลายมือชื่อ ไปแล้ว ขีดฆ่าออกภายหลัง มีผลใช้บังคับตามกฎหมายหรือไม่เห็นว่า ข้อความตามหนังสือขอรับข้อเสนอ ที่มีถึงกรรมการผู้จัดการของจำเลย ขอรับข้อเสนอของจำเลย ยอมรับเงิน ค่าบอกกล่าวล่วงหน้า ค่าชดเชย และค่าจ้างสำหรับวันหยุดพักผ่อนประจำปี รวมเป็นเงินสุทธิ เก้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่สิบเอ็ด บาท โดย ไม่ติดใจจะเรียกร้อง ฟ้องร้องหรือเรียกค่าตอบแทนอื่นใดจากจำเลยอีกทั้งสิ้นนั้น เป็นกรณี ทำคำบอกกล่าว สนองไปถึงจำเลยซึ่งเป็นผู้เสนอ เมื่อเอกสารดังกล่าว ฝ่ายจำเลยจัดเตรียมไว้ให้โจทก์ลงลายมือชื่อเป็นคำสนองของโจทก์ โจทก์ลงลายมือชื่อแล้ว มีการแก้ไขขีดฆ่าลายมือชื่อของตนออกเสีย ก่อน มีการลงวันที่ในหนังสือหรือก่อน นำเสนอต่อกรรมการผู้จัดการของจำเลย จึงไม่มีผลเป็นคำสนอง รับคำเสนอของจำเลย คำเสนอของจำเลยจึงเป็นอันสิ้น ความผูกพันไป ไม่ก่อให้เกิดเป็นสัญญาประนีประนอมยอมความ ที่จะมีผลผูกพันบังคับกันได้ กรณีจึงไม่ใช่เรื่องการถอนการแสดงเจตนาเลิกสัญญาประนีประนอมยอมความ ดังที่จำเลยอุทธรณ์ ที่ศาลแรงงานกลางวินิจฉัยว่า เป็นเรื่องที่โจทก์และจำเลยต่างสมัครใจยกเลิกหนังสือ ขอรับข้อเสนอไม่อาจบังคับตามหนังสือนั้น ศาลฎีกาเห็นพ้องด้วยในผล ส่วนที่จำเลยอุทธรณ์ว่า โจทก์มิได้เข้า ปฏิบัติงานกับจำเลยนับแต่วันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จนถึงวันฟ้อง ถือว่าโจทก์ขาดงานเกินกว่า สาม วันติดต่อกัน เข้าข้อยกเว้นที่จำเลยไม่ต้องจ่ายค่าชดเชย หรือเงิน สิทธิใดๆแก่โจทก์ การที่จำเลยจ่ายค่าชดเชย และเงินอื่นๆแก่โจทก์ไปด้วย จึงเป็นการเลิกจ้างที่เป็นธรรมแล้วนั้น เป็นข้อที่จำเลยไม่ได้ยกขึ้นต่อสู้ในคำให้การ จึงเป็นข้อที่มิได้ยกขึ้นว่ากันมาแล้วในศาลแรงงานกลาง ต้องห้าม มิให้อุทธรณ์ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา สองร้อยยี่สิบห้า ประกอบพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลแรงงานและวิธีพิจารณาคดีแรงงาน พอศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา สามสิบเอ็ด ศาลฎีกาไม่รับวินิจฉัยในส่วนนี้ มีปัญหาที่จำเลยอุทธรณ์ประการต่อมาว่า ศาลแรงงานกลางรับฟังคำพยานโจทก์โดยขัดต่อ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา แปดสิบเก้า วรรคสองนั้นเห็นว่าการสืบพยานในคดีแรงงานมีพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลแรงงานและวิธีพิจารณาคดีแรงงานพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา สี่สิบห้า วรรคสอง บัญญัติ วิธีการซักถามพยานไว้โดยเฉพาะแล้วว่า ให้ศาลแรงงานเท่านั้นเป็นผู้ซักถามพยานของฝ่ายโจทก์หรือของฝ่ายจำเลย หรือพยานที่ศาลแรงงานเรียกมาเอง ฝ่ายโจทก์หรือฝ่ายจำเลยไม่มีสิทธิ์ซักถามพยานที่ตนอ้างมาหรือพยานที่อีกฝ่ายหนึ่งอ้าง หรือที่ศาลแรงงานเรียกมาเอง เว้นแต่ศาลแรงงานจะอนุญาตให้ซักถามได้เท่านั้น ทั้งการถามพยานฝ่ายที่ตนอ้างหรือพยาน ที่อีกฝ่ายหนึ่งอ้างนั้น ก็บัญญัติให้เป็นการซักถามทั้งสิ้น การซักถามพยานที่ฝ่าย ที่อีกฝ่ายหนึ่งอ้างจึง ไม่เป็นการซักถาม ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา แปดสิบเก้า เมื่อการสืบพยานในคดีแพ่งทั่วไปแตกต่างจากการสืบพยานในคดีแรงงาน จึงไม่อาจนำบทบัญญัติตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา แปดสิบเก้า วรรคสอง มาอนุโลม ใช้บังคับแก่การพิจารณาสืบพยานในศาลแรงงานได้ดังนั้น การที่ศาลแรงงานกลางรับฟังพยานหลักฐานของโจทก์ ซึ่งนำสืบในภายหลัง โดยโจทก์ไม่ได้ซักถามพยานจำเลยเกี่ยวกับเรื่องที่โจทก์จะนำสืบในภายหลัง เพื่อให้พยานจำเลยได้อธิบายถึงข้อความเหล่านั้นก่อน จึง ไม่เป็นการรับฟังพยานหลักฐานที่ขัดต่อกฎหมายแต่อย่างใด อุทธรณ์ข้อนี้ ของจำเลยฟังไม่ขึ้น พิพากษายืน กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา สามร้อยหกสิบเอ็ด อันว่าสัญญาระหว่างบุคคล ซึ่งอยู่ห่างกันโดยระยะทางนั้นย่อมเกิดเป็นสัญญาขึ้น แต่เวลาเมื่อคำบอกกล่าวสนองไปถึงผู้เสนอ มาตรา สามร้อยหกสิบเอ็ด วรรคสอง ถ้าตามเจตนาอันผู้เสนอได้แสดง หรือตามปกติประเพณี ไม่จำเป็นจะต้องมีคำบอกกล่าวสนองไซท่านว่า สัญญานั้นเกิดเป็นสัญญาขึ้นในเวลาเมื่อมีการอันใดอันหนึ่งขึ้น อันจะพึงสันนิษฐานได้ว่าเป็นการแสดงเจตนา สนองรับ